นักร้องชื่อดังวอนหยุดพูดถึงอดีตฟาดทิ้งท้ายเกลียดและขอบคุณที่ไปจากชีวิต เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างคุณตั๊กแตนชลดา โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมาย และเราจะเห็นได้ว่าเธอนั้นเป็นสาวอารมณ์ดีสุดๆ แต่ล่าสุดสาวตั๊กแตนก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กฝากถึงทุกคน อย่าพูดถึงเรื่องอดีตอีก โดยเธอระบุว่า บ่อยครั้งเวลาที่ไปเล่นคอนเสิร์ตจะมีคนชอบพูดถึง หรือแซวเรื่องอดีตของแตน ในขณะที่แสดงอยู่บนเวที แตนอยากจะบอกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งซื่อสัตย์กับเรื่องราวความรักแล้วถูกกระทำมันไม่ใช่เรื่องน่าขำหรือเรื่องตลก มันเป็นเรื่องที่แสนจะเจ็บปวดของคนคนหนึ่ง เข้าใจนะคะว่าหยอก แต่แตนก็ไม่ได้อยากพูดถึงอีกแล้ว ฉันลืมไปนานแล้ว ทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขกับตรงนี้มากๆ ฝากถึงแฟนๆ ไม่ต้องพูดถึงให้แตนได้ยินอีก แตนไม่อยากได้ยินและไม่อยากรับรู้ ต่างคนต่างอยู่ มันจบไปนานแล้ว ขอบคุณนะที่เดินไปจากชีวิตฉัน #ตั๊กแตนชลดาซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความห่วงใยกันเป็นจำนวนมาก